เกือบไปไม่ทันครับผมก็รีบบึ่งไปตอนนั้นถ่ายละครเสร็จประมาณ ทุ่มหนึ่งมั้งฮะทุ่มกว่าๆอะไรเงี้ยทุ่มครึ่งแล้วเราก็ถามพี่เขาว่ามันจะทันใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยรีบบึ่งไปครับผม
แต่ mission ก็ complete จนได้ใช่ไหมครับ
ครับแต่ก็รู้สึกผิดตรงที่ว่าไม่รู้เป็นเพราะผมหรือเปล่าคือก้นแตะถึงเก้าอี้ปุ๊บ
เออ
ประตูที่สองเลยใช่
สองเลย
<laughs> ผมก็แบบ
2-0 เลย
เศร้าใจแต่ว่าโอเคครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับ
เออแต่ moment วันนั้นก็ได้ร่วมเชียร์กับพี่แอฟเป็นไงบ้าง
ใช่ครับก็ พี่แอฟกับผมเนี่ยคือเราก็โฟกัสมากส่วนน้องปีก็สนุกมากๆน้องปีนี่คือโอ้โหกรี๊ดกราดใหญ่ตลอด
เออ
energy แบบสูงมากครับผม
เออ
เป็นคนที่เชียร์มันมากๆครับ
น้องปีก็ได้จับมือพี่ซอนด้วยเขารีวิวไงบ้างไหม
ใช่ อันนี้ผมไม่ได้อยู่ตอนนั้นก็เลยตอนแรกยังไม่รู้เลยซ้ำครับว่ามีน้องปีมีได้จับมือด้วยใช่
อ๋อ เออ พี่ใหม่มีมาเล่าให้ฟังไหมว่าแบบโอ้ย
หล่อ
ได้จับมือได้จูงมือเขาด้วย
อ๋อไม่เลยครับเพราะว่าหลังจากตอนที่เราทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็คนเยอะนะก็เดินออกกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้คุยเยอะแล้วพอตอนกลับเราก็แยกกันไปขึ้นรถของตัวเองครับ
เออ อ่า
โมเมนต์ในการลุ้นฟุตบอลด้วยกันกับพี่แอฟตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือ ผมว่าสนุกดีนะฮะสนุกดีแล้วแต่ว่าพี่เขาก็จะไม่ได้เป็นคนที่แบบ
อ่า
กรี๊ดกราดอะไรมากมายนะครับแต่ผมอะคือ มันจะมีหลายจังหวะที่มันจะเข้าจะเข้าจะเข้าเราก็โอ้ แล้วเราก็ถูกบดบังรัศมีออร่าด้วยน้องปีที่เขากรี๊ดมันมากครับผม
โอ้โห
พี่แอฟปกติแล้ว
เราต้อง boost energy พี่แอฟไหมคะ
อะไรนะฮะ
ต้อง boost energy พี่แอ
ต้องบูท
โอ้ตอนนั้นโฟกัสบอลอย่างเดียวครับ
ฟไหมคะ หรือว่าคุณปีใหม่เขาทำหน้าที่แทนแล้ว
ใช่น้องปีทำหน้าที่แทนแล้วครับส่วนผมก็โอ้โหโฟกัสบอลหนักมากครับผม
เออ
หลายคนแซวว่าไปเชียร์หรือว่าไป
ปกติพี่แอฟ
take care คะ
เออ
ครับก็จริงๆเรารู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เรา ทำอยู่แล้วฮะแต่ว่า ไอ้จังหวะที่ จะยิงจะเข้าเนี่ยเราก็ขอนิดนึงแล้วกันขอโฟกัสแต่ว่าไอ้ part ที่ไม่ได้มีอะไรแล้วก็เราก็คุยเล่นกับพี่เขาเป็นตามปกติครับ
ก็มี moment ที่ชี้แนะไหมคะว่าจุดนี้จุดนี้ต้องเล่นเกมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ชี้แนะ
ไม่ <laughs> เคยจริงๆผมจะบอกว่าผมอ่ะไม่ได้เป็นคนที่ดูบอลเป็นประจำแต่ว่าถ้าอะไรที่แบบเป็นเรื่องทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะติดตามบ้างเป็นระยะระยะครับ
เออ อ่า
ก็กลายเป็นดราม่าเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ มันก็มีดราม่านิดๆค่ะพี่การที่ว่าเรื่องของน้องปีใหม่เข้าไปแบบจับมือกับ
อ๋อ อ๋อ
เรามีโอกาสได้เห็นข่าวนี้ไหม
มีบ้างครับมีบ้างครับ ก็ส่วนตัวผมมองว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ทั้งสองฝ่ายครับ แต่พอเราไม่ได้มีแบบ personal connection อะไรตรงนั้นนะเราก็อาจจะ no comment เรื่องนี้ครับผม
เป็นห่วงไหมเพราะว่า
พี่แอฟเองเขามีแบบซีเรียสแบบที่โดนดราม่ อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าพี่เขาก็เข้าใจว่ามันทำไมถึงเกิดขึ้นแต่ว่าสุดท้ายมันก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายเพราะว่าตัวพี่เขาเองก็มีสนิทกับคุณแป้งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเหมือนเป็นเพื่อนเพื่อนกันมากกว่าครับ
เออ ไม่ได้แกล้งกวนแกล้ง
ตัวนนกุลเองห่วงความรู้สึกน้องปีใหม่ขนาดไหนครับ
คือพอเราเพิ่งเห็นข่าวนะแล้วเรายังไม่ได้มีโอกาสเจอกับน้องปีใหม่หลังจากที่ข่าวเกิดเราก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับน้องครับ แต่ส่วนตัวก็รู้สึกว่า น้องปีใหม่เขาเป็นเด็กที่ร่าเริงอยู่แล้วครับค่อนข้างมองโลกเป็นแง่บวกเพราะฉะนั้นผมมองว่าน้องปีก็
เออ
คงจะ เขาเรียกว่าไงนะ คงจะโอเคคงจะโอเคกับทุกๆเรื่องแล้วก็จะผ่านมันไปได้ครับ
แต่ว่าน้องน่าจะเข้มแข็งแล้วก็น่าจะแบบรับมือกับ
อืมครับผม
เรื่องนี้อะไรอย่างนี้ได้
ครับ
เออ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่อง outing
เออ
เออ
outing ห่วงมากคือยัง
คุณ
ไปหรือไม่ไปคะสรุป
ไง เราเล่นซีรีส์ outing แล้วก็กลายแบบว่า
ครับก็เป็นช่วงการถ่ายทำที่สนุกมากๆครับเพราะว่า นักแสดง 22 คนนะแล้ววัยก็ ไล่เลี่ยกันบ้างนะครับผมแล้วเหมือนกับต่อให้วัยไม่ไล่เลี่ยกันอ่ะพี่เขาก็เป็นคนคุยสนุกกันทุกคนเลยแล้วพอเราเล่นอะไรกันอย่างเงี้ย
ได้เรียน
พอหลังจบถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็จะมีเล่นบอร์ดเกมกันต่อเรารู้สึก enjoy มากครับตรงนี้
แต่ในส่วนใน TikTok เห็นบอกว่าคุณจะไป outing ไหมคะ
เออ
เออ
เออแล้วจะไปไหมสรุป
ไปไหมคะสรุปไป
ไม่ไปครับไม่ไปครับไม่ไปครับ
เออ
เห็นว่าเรายังก็แอบยังไม่
ไปกับพี่เขา
get เหมือนกันนะที่พี่แอฟพูดว่าจะไปไหม
ใช่ใช่ ตอนแรกเราก็จริงจังไปหน่อยแล้วก็ตอบ
เออ
ตามความเป็นจริงว่าถ้าเป็น outing แบบการเรื่องงานเราก็ไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็น
เออ
outing แบบในซีรีส์เราก็ไม่ไปอยู่แล้วครับ
แบบเน้น
แสดงว่าพี่แอฟเขาติดตามผลงานเรื่องนี้เนาะเพราะว่าเห็นว่าเรื่องนี้มันแซ่บอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อ่า ก็ขอบคุณพี่แอฟครับที่ติดตามครับผม
อ่ะ อย่างเห็นเมื่อกี้บอกติดตามคราวนี้ฝั่งเราก็เห็นเป็นที่ปรึกษาเพราะพี่แอฟก็ให้เครดิตเป็นที่ปรึกษาในเรื่องละครเหมือนกันสงครามสมรสเดี๋ยวมีการปรึกษากันด้วย
เออ
ปรึกษาเหรอโอ้ผมว่าไม่หรอกครับผมว่าพี่เขาเก่งอยู่แล้วครับเราแค่คุยเล่นกันตามปกติแล้วเราก็มีแค่คุย เรื่องการแสดงปกติครับไม่ได้ถึงขั้นแบบแนะนำอะไร
อุ๊ยแต่ ขอให้เครดิตขอให้เครดิตคนเลยนะ
แต่เขาบอกเลยนะเขาให้เครดิตเลย
ว่า
จริงๆให้ว่าแบบเวลามีพวกบทดราม่าอะไรต่างๆก็แบบมีปรึกษานนท์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
พี่เขาทำได้อยู่แล้วครับพี่เขาทำได้อยู่แล้วผมแค่แบบ
เหรอ
แค่แนะนำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ผมว่าถ้าลองเล่นแบบนี้ก็น่าจะน่าสนใจดีเฉยๆเท่านั้นเองครับไม่ได้มีอะไร
แต่หลายคนบอกว่าเขาดุในละครคิดว่าเขาดุไหมคะ
ดุในละครไหมเหรอฮะ ก็อย่างไอพาที่ไปเตะวิชาคิดก็เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกัน
ก็น่าเออ
เออ
เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกัน
เออ
อืม
แล้วอันนั้นเหมือนเป็นไอเดียที่พี่เขานำเสนอเองด้วยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเจ๋งดีครับ
อ๋อ อุ้ยตั้งแต่เขามีคุณนี้เขามีความแบบ advance เรื่องอะไรแบบนี้มากเลยนะคะ
เออเรื่องการ create เออ
ผมว่าคงเป็นเพราะตัวพี่สารผู้กำกับเรื่องละครด้วยแหละครับที่เปิดคือถ้าเกิดว่าผู้กำกับไม่เปิดเนี่ยก็เราไม่มีทางได้เห็นอยู่แล้วครับ
อ๋อ เออ เออ
อืม
กับ
แล้วไปที่ไลฟ์ TikTok เมื่อกี้นี้ค่ะที่บอกว่าไปหรือไม่ไปแล้วทีนี้แฟนๆก็บอกว่า
ไปหรือไม่ไป
ไป outing หรือไม่ไป
ไป outing
อ๋อครับผม
แล้วแฟนบอกว่าพบคนห่วงหนึ่งอัตราค่ะ
เออ
อ่า
เออ
แบบไม่อยากให้ outing แบบในละครแล้วกลัว
อ๋อ
เรารู้สึกได้แบบนั้นไหมครับคุณนนท์
รู้สึกถึงความ
รังสีแบบ
หึงห่วงไหม
เออ
<laughs> อ่าผมว่าพี่เขาก็หึงหึงบ้างห่วงบ้างน่ารักน่ารักน่ารักแบบน่ารักน่ารักครับผมแบบน่ารักน่ารัก
โอ้ ย เออ
แต่ผมก็ดีครับดีครับ
คะแนนห่วงถ้า100%ให้เท่าไหร่
โอ้ถามพี่เขาดีกว่าครับ
เอ
<laughs> อันนี้ถามพี่เขาดีกว่า
เราห่วงพี่เขาไหมนะคะ
ครับผมก็ห่วงเหมือนกันครับ
เอ้ย
แล้วเราห่วงระดับไหนคะ
อะไรนะฮะ
เราห่วงระดับไหน
ร้อยเลยครับ
โอ
ร้อยเลยครับ
้
แบบไหนที่ทำ
ห่วงเบอร์ไหนคะแบบว่าห้ามเล่นแบบหรือไม่เรื่องงาน
อ๋อไม่แต่ว่าถ้าเรื่องงานผมไม่ผมโอเคครับเรื่องงานผมโอเคใช่ใช่
ไม่ห่วง เออ
อย่างน้ำเสียงที่เขาพูดออกมาว่าถามเราตอนไลฟ์สดนั้น เรารู้สึกยังไงบ้างคะน้ำเสียงของเขาเลเวลไหน
มีออร่าอะไรบางอย่าง
รู้สึกว่า รู้สึกว่าเสียงพี่เขาน่ารักครับผมแล้วก็
โอ้
เออ
รู้สึกว่า ไม่รู้นะคือผมรู้สึกว่าน้ำเสียงพี่เขาด้วยมั้งพูดอะไรมันก็ดูไพเราะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
มันหวานประทับจิต่ประทับจิตประทับใจเรางี้เหรอ
ใช ใช่ใช่ใช่เราก็เลยหลายๆครั้งเราก็เลยไม่รู้ว่าพี่เขาโกรธหรือเปล่า
อ๋อ
มันวัดไม่ได้จากเสียงเนาะ
ละมุนไปงี้
เออ
มันไม่ได้ <laughs> มันไม่รู้จริงๆครับมันแบบ
มันยังมันคือหวานนุ่มตลอดนี่เหรอ
ใช่ ใช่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 ครับ
โอ้
แล้วเรามีเทคนิคในการจับ keyword เขายังไงครับว่าสรุปว่ามาเบอร์ไหนมาเวไหน
ก็รู้พร้อมทุกคนนั่นแหละครับ <laughs> เรื่องคำว่าคุณอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> รู้พร้อมทุกคนนั่นแหละว่าแบบ อ๋อนี่คือ
เออ
มาแล้ว
อะไร
หรือเราให้คอมเมนต์
เออ
ช่วยอ่านคอมเมนต์ช่วยไปในตัวหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าในคอมเมนต์เขาแบบก็ผู้หญิงด้วยกันเนาะเขาก็อาจจะรู้ว่าแบบนี้คือไม่พอใจหรือเปล่าอะไร
อืม
โอ้แต่ว่า
เงี้ยครับ เราจะไม่ค่อยมี sense เรื่องพวกนี้เท่าไหร่
เออแต่ว่า
ก็ขออภัยเรื่องหน้า
พอได้เจอได้อยู่ด้วยกันบ่อยขึ้นอย่างเงี้ยมันมีความแบบนิสัยพี่แอฟก็จะไหลมาสู่นนกุลบางอย่างใช่ไหมเออ
บางอย่างบางอย่างครับ
รู้
ก็รู้สึกว่าเป็นคนพูด เพราะขึ้นเพราะขึ้นหมายถึงว่า ระมัดระวังใช้คำพูดมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าพี่เขาก็มีประสบการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้แบบเรารู้สึกเคารพชื่นชมว่าแบบอ๋อการใช้คำพูดแบบนี้มันแบบ
เออ
มันดีกว่าเยอะเลยนี่นาอะไรเงี้ยครับ
จากที่เป็นคนอ่อนโยนอยู่แล้วก็คืออ่อนโยนมากยิ่งขึ้นป่ะพอ
พอก็ประมาณนั้นก็ได้ครับ
เริ่มเคี้ยวข้าวช้าเหมือน
ไม่ไม่ไม่ <laughs> เรื่องข้าวนี่ผมกินเร็วมากครับผมกินเร็วมากครับ
เอ เออ เออ หรือว่าลงบันไดช้าลง
มีปัญหาเรื่องการ
ไม่จริงๆเป็นเรื่องถ้าเรื่องกินข้าวหรือเรื่องอะไรทำอะไรพวกเนี้ยผมจะเป็นฝ่ายที่
active
อยากให้พี่เขากินเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำครับผมอยากให้พี่เขาออกกำลังกายเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
พี่แอฟกับพี่เจี๊ยบใคร แบบว่า
ใครช้ากว่ากันคะ
ใครนะ
พี่เจี๊ยบจิตรากับพี่แอฟอะไรอย่างเงี้ย
ใครใครนะ
พี่เจี๊ยบ
พี่
พี่เจี๊ยบจิตร
พี่จิตตา
เจี๊ยบพี่
า
อ๋อ
จิตรากับพี่แอฟคิดว่าใครช้ากว่ากันคะ
โอ้ผม โอ้ผมไม่รู้ผมไม่เคยเจอพี่เจี๊ยบแบบตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยครับเออใช่ใช่อ๋อ
อ๋อ เออ
น่ารัก
คือพี่สองคนเขาเป็น
เขา skill เท่ากัน
อ๋อ
บอกว่าสองคนนั้นไม่ควร
เขา skill เท่ากัน
พี่บอยพี่เบเกอร์แกแซวก่อนไงว่า
เจอกัน
อ่า
สองคนนี้อย่าอยู่ด้วยกัน
อย่าเล่นอย่ารับละครร่วมกันนะ
อ่าอ่าอ่า
อย่างพี่บอยเขาก็มีความเจี๊ยบอย่างเรามีความพี่แอฟไหมคะ
อันนั้นไม่เห็น
มีความแอปไหมคะ
เออ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ไม่แน่ใจครับผม
<laughs> โอเคไหม
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ